คือต้องบอกก่อนว่าศึกหนักจริงๆนะรอบนี้นี่ มาเซตทุกทิศทุกทางเลย นะครับทนายเดชาก็บอกว่าไม่แคร์ นะเราต้องยึดหลักความเป็นจริงสิยึดผลประโยชน์ของ เขาเรียกว่าอะไรนะของทนายแม่ของคุณแม่สิว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยเราต้องยึดประโยชน์ของคุณแม่เป็นหลักคุณแม่แตงโมนะ ทำไปทำมาเอ๊ะ มันไม่รู้นะจบยังไงจับต้นสายปลายเหตุยังไงเนี่ยทัวร์ลงนะ ทัวร์ลงที่บ้านทนายเดชาจริงๆไม่อยากจะพูดนะอันนี้ไม่ได้แซะทนายเดชานะ แต่ข่าวมันออกก็เลยหยิบมาเล่า นะครับแล้วก็ทนายอนันตชัย นะครับทนายเดชาโอเคก็ต้องออกตัวก่อนว่าก็รู้จัก นะครับนะ ทนายจุกรูที่เขาว่าเนี่ยที่เขาเรียกนะ ก็โดยส่วนตัวก็เป็นพี่ชายที่นิสัยดีออกตัวไปก่อนนะ <laughs> ทัวร์อย่าลงกูนะกูไม่เกี่ยว พูดให้ฟังเฉยๆอีกทนายอีกคนหนึ่งก็ทนายอนันตชัย ทนายอนันตชัย เคยเจอกันก็รู้จักกันเขาก็จำผมได้ นะแต่ผมมารู้จักเขาอยู่แล้วเขาก็รู้จักผมสรุปเราก็รู้จักกันทั้งสองคน ทั้งทนายอนันตชัยก็รู้จัก หรือทนายกระดูกเหล็กนะ เรื่องคดีเนี่ยต้องยอมรับว่าสำหรับทนายคนนี้นี่เป๊ะจริงๆนะครับนะ ถ้าคดีได้ตกอยู่ในเงื้อมือของทนายอนันตชัยส่วนมากก็ จะไม่ค่อยแพ้ละพูดง่ายๆเอางั้นดีกว่านะครับนะ ของทนายเดชาก็เหมือนกันนะคดี ต่างๆเนี่ยนะครับนะในสำนักงานทนายความของทนายเดชาเนี่ยก็เยอะ นะก็เยอะก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง ทีนี้ มันมาเป็นข้อพิพาทระหว่างทนายเดชา กับทนายอนันตชัยเนี่ย ผมไม่เรียกชื่อเล่นนะ ไม่เรียกพี่เดไม่เรียกกันนะเรียกชื่อจริง ก็มาที่หลวงปู่แสงนี่แหละ ที่เป็นต้นสายปลายเหตุให้ สองทนายชนกันก่อนหน้านี้ทนายเดชาก็ชนกับทนายตั้ม นะชนกับทนายตั้ม เราก็รู้อยู่ก่อนที่จะมีฮีฮิว จุกรูเนี่ย <laughs> พอคุยเสร็จฮีฮิวจุกรูคือไม่อันนี้ไม่ได้แซวพี่นะไม่ได้แซวพี่เดนะไม่ได้แซวนั่นนะแต่ว่า พอ ข่าว ออกมาว่าทนายเดชาเป็นทนาย ส่วนตัวของคุณหญิงแม่เนี่ย นะหลังจากนั้นเนี่ยจุกรูเริ่มไม่ออกแล้ว <laughs> จุกกรูหรือไม่ นะก็ว่ากันไปรถทัวร์ลงอ่ะ ทัวร์ลงและทัวร์ลงหนักด้วย ไอ้ชาวโซเชียลนี่แปลกอย่างนึงนะ คือถ้าเกลียดก็คือไม่เอาเลย เมื่อก่อนเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าชาวโซเชียลเนี่ยนะ คือถ้าเกลียดเดี๋ยว 2-3 วันก็หายนะ 2-3 วันก็หายอันนี้จุกกรูหลายทีแล้วมันเริ่มไม่หายแล้วไง ชาวโซเชียลเริ่มไม่ให้อภัยแล้วสิอันนี้ดูตามคอมเมนต์ตามเพจข่าวนะ ตามเพจข่าว ก็ถือว่าทนายเดชาเนี่ย นะหมู่บ้านกระสุนตกจริงๆอะครับบอกตรงว่ากระสุนตกจริงๆอะฮะน้องแกว่าไหม น้องแกมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ทนายเดชารอบนี้เนี่ย นะหมู่บ้านกระสุนตกจริงๆแล้วลานจอดหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ เคลียร์ไว้เลยนะครับทัวร์หลายทัวร์เนี่ยลงกันไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะฮะ คลาดไปจากนั้นทีหนึ่งทนายเดชาก็เอาวันนี้เรื่องคุณหญิงแม่เนี่ยก็เริ่มที่จะสางซานะครับ แสงเนี่ยก็เริ่มไปสาดส่องไปที่ คุณอัด คุณอัดทนายเดชาก็เรียกคุณอัดว่าทะแนะ <laughs> ก็ว่ากันไป ทะแนะอีกเอาทะแนะก็ทะแนะ แต่วันนี้ทะแนะสู้สุดใจนะ วันนี้ใครถอยเนี่ย ไม่รู้แหละใครถอยเรื่อง คดี คุณแตงโมก็ไม่รู้แหละแต่ทะแนะไม่ถอยสิเรื่อง <laughs> หอบ หลักฐานนะทุกสิ่งทุกอย่างพลุงพลังไป DSI นะเขาก็ทำงานของเขาว่าจริงจังอ่ะวันนี้ความจริงต้องปรากฏ นะทะแนะผมเรียกพี่อัดแล้วกันเรียกทะแนะแต่นี่คือทะแนะก็คือใครก็คือทนายเดชาก็พูดแซะกัน นะก็บอกว่าทะแนะเนี่ยมันจะรู้กว่าทนายได้ยังไงโอ้โหนะมีทนายไปเป็นลูกศิษย์ของทะแนะด้วย <laughs> เอ้าตกลงทะแนะหรือทนายทนายหรือทะแนะงงไปหมดแล้ว มองกันอีกมุม มันเป็นเรื่องน่าหมั่นไส้ชาวโซเชียลก็เลยลงนะกลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตกไปมองกันอีกมุมมันก็กลายเป็นเรื่องตลกขำขัน นะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นใช่ไหม นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละเนาะใช้ iPhone นะครับ นะ มันก็ประมาณนั้นอ่ะ พอตกไปตกมานะ ไปทะแนะทีนึงชิ่งไปทะแนะแต่ไม่ชิ่งไปที่ทนายตั้มนะตอนนี้ <laughs> ทนายรณรงค์เนี่ย คุณสังเวียนบอกจบแล้ว จุกกรูจบแล้วอันนี้ไม่รู้นะแต่ผมมองว่า ไม่แน่ละคนเรามันมีช่วงกลับตัวหรือเปล่า วันนี้ให้อภัยได้ไหม ผ่านคอมเมนต์ผมเนี่ย ผ่าน Facebook Live ผมเนี่ยวันนี้ทนายเดชาเอาทนายเดชาก่อน พี่น้องให้อภัยไหม วันนี้หายโกรธหรือยัง วันนี้ใครหายโกรธทนายเดชาหรือยัง นะแล้วมีมุมมองกับทนายเดชายังไงวันนี้เนี่ยไปเป็นทนายส่วนตัวของหมอปลาแล้ว <laughs> เป็นที่มาที่ไปว่าเนี่ยนะครับ ก็มาโป๊ะเชะชนกับทนายอนันตชัยที่เรื่องของเรื่อง เพราะว่าทนายอนันตชัยเนี่ยเป็นทนาย ของกองทัพธรรมเอ้ยทำไมวันนี้พูดติดวะ นะใช่ไหม ของทีมหลวงปู่แสง มันกันแล้วนี่ชนกันชิบหายวายป่วงหมดแล้ววันเนี้ย นะไม่รู้จะเชียร์ใคร FC ของทนายเดชาก็มี นะ แต่ คนที่ไม่ชอบก็เยอะ ทุกคน ให้อภัยได้ไหม วันนี้ยกมือขึ้นใครให้อภัยทนายเดชาได้ไหม ไหนโอ้คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยเฮ้ย นะ ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะดูคอมเมนต์กันหน่อยซิ พูดไปนะพูดพลางเราก็จุกกรู ฮิ จะโดนด่าไหมเนี่ย เสียงไม่เหมือนเนาะไม่เหมือนต้นฉบับเนี่ยนะเราความสามารถไม่ถึงหรอกจบแล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีครับคุณรัชดาสวัสดีพี่ห้างฉัตรสวัสดีคุณป๊อปอายสวัสดีนะฮะสวัสดีคุณไพรัตน์ มีที่ชาร์จไหมเดี๋ยวสักครู่นะหาที่ชาร์จนะ ที่ชาร์จมีไหมเนี่ย ว่า ขอที่ชาร์จหน่อยดิ จุกกรูหิวหมดราคาไปแล้วนี่คุณสันติบอกนะฮะ บอกว่าทนายเดชา หมดราคาไปแล้วใช่ไหมหรือว่าคนอื่น ถ้าคุณไม่พูดเดี๋ยวผมจะจุกกรูอีกนะ <laughs> จุกกรูหิว มีที่ชาร์จไหมโอเคได้ ขอชาร์จแบตหน่อยหมดแล้วเนี่ย มันไม่เห็นคอมเมนต์ไงเรื่องของเรื่อง นะครับ ทนายเดชาดูไลฟ์ผมอยู่ก็ อย่าว่าผมนะเพราะผมก็อ่านตาม คอมเมนต์ นะครับ ทีนี้เอา ทนายฝ่ายกองทัพธรรมคนก็เชียร์กันเยอะ ทนายเดชาเพราะสู้ให้กับมังกรฟ้าเนี่ย ในการที่ศาลปกครองจะปิดเพจมังกรฟ้าเนี่ยก็ปิดเพจไม่ได้ คนไทยลืมง่ายน้องแก้วบอกไงนะคนไทยลืมง่าย <laughs> ลืมง่ายจริงเหรอสวัสดีพี่อ้อมสวัสดีคุณนิตยานะ ฮะ งั้นเอามั่งให้อภัย 20% โอ้ใจร้ายมากเลย <laughs> นี่ผมบอกใจร้ายแล้วเดี๋ยวทัวร์แม่งลงกูอีก <laughs> นะ ก่อนเมื่อก่อนเคยชอบแต่พอเห็นออกหน้าเชียร์หมอผี ตัดขาด <laughs> โอ้โห คุณน้ำตาเทียน ให้ตั้งแต่คลิปแรกแล้วค่ะแกมีคุณธรรมไม่ใจบอด นะครับ สวัสดีคุณศศิรัญญานะฮะสวัสดีคุณนิ่มนะฮะ เอาไงกันล่ะทีนี้เลิกติดตามนะ คุณให้อภัยทนายเดชาไหม วันนี้ใครให้ อภัยทนายเดชาจุกรูมั่งเอาถ้าให้ก็จุกรู <laughs> ถ้าไม่ให้ก็พูดมา อย่างน้อยเนี่ยนะทนายเดชามาดูในเพจผม นะ แกก็จะได้รู้ว่าอ๋อวันนี้เว้ยชาวบ้านยังโกรธเว้ยว่าเอ้ยแม่งบางทีคนพลาดนะเราก็อย่างว่าแหละบางคนก็บอกโอเคทนายเดชามาดูชาวบ้านเริ่มให้อภัยแล้วเว้ยอ่ะก็เป็นเสียงสะท้อน นะเป็นเสียงสะท้อน หลวงปู่แสงบอกให้อภัยค่ะคุณหญิงแม่บอกให้อภัยให้อภัย 10% นะ <laughs> โอเค นะฮะ ดูแล้วไปกันใหญ่พี่อ้อมบอก นะ ไม่ให้ค่ะ ปัดเหตุผลได้ไหมทำไมถึงไม่ให้ เรียกว่า หน้าทอย ชลบุรีชัดเจน คุณวิชิตนะฮะ คุณวิชิตว่าไงให้อภัยทนายเดชาไหม คุณนิพนธ์ให้ อภัยทนายเดชาไหมเนี่ย นี่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ สวัสดีทุกคนนะฮะพี่อ้อมบอกเฉยๆนะ คุณสุพรหมให้อภัยไหมเนี่ยทนายเดชาเนี่ยนี่กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่นะเนี่ย คุณพรทิพย์สวัสดีครับเป็นไงกำลังพูดอยู่ว่าวันนี้ทนายเดชาเนี่ยนะเดินผิดทางหรือเดินถูกทางไม่รู้แต่นะครับ โดนกลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตกไป อภัยให้คุณปลาด้วยนี่เป็นไงเห็นไหมคนเรามันต้องมีสองฝั่งนะไม่ให้อภัยค่ะคุณพลอยเพชรนี่เห็นไหม ส่วนมาก ไม่ให้ยังไม่ให้อภัยยังโกรธเขาอยู่ใช่ไหม ไม่ให้อภัยเคยครั้งหนึ่งตอนโรงเรียนสารศาสตร์ครับ อ๋อใช่ตรงโรงเรียนสารศาสตร์รอบหนึ่งใช่ไหมแล้วมาจุกรูครั้งนี้คุณหญิงแม่อีกรอบหนึ่ง นิสัยคนไทยใครพลาดอ่านไม่ทันเว้ยใครพลาดก็ซ้ำกันทั้งสองฝ่ายเพื่อความสะใจทั้งนั้นมา <laughs> จะนะ ก็ล่าสุดก็นะครับเปิดศึกกันระหว่าง ทนายกองทัพธรรมกับทนายหมอปลาซึ่งวันนี้นะครับ ทนายเดชาก็ออกตัว นะครับออกตัวอย่าง อย่างชัดเจนอะว่าจะเป็นทนายให้กับ หมอปลา นะทนายปากหมาหมดราคาไปนานแล้ว นี่เห็นไหมหลายคอมเมนต์เห็นไหมมันจะเป็นคอมเมนต์ที่แบบบางคนก็แบบ เชียร์ แต่บางคนก็แบบไม่ให้อภัยอ่ะ แต่บางคนอย่างพี่ห้างฉัตรเนี่ยเฉยๆอย่างเงี้ย เห็นไหมสวัสดีคุณสะอิ้งนะครับ คุณสะอิ้งว่าไง เชียร์หรือให้อภัยหรือไม่ให้อภัยทนายเดชานะฮะ ถ้าหมอปลาไม่ทำแล้วจะมีใครทำ คนเรารู้สึกตัวว่าผิดแก้ไขได้ก็ควรจะให้โอกาสนี่เป็นไงเห็นไหม